เบิ่งหางเดียว หางวันไหนเครื่องไงล่ะ
หางนี้ประมาณสามโลนะครับ แลนแลนแลน
เบิ่งหาง <laughs> เต็มที่เด้อนี่
แปด
ถึงลมแล้ว
ขอบ่
<laughs> หางครับ ของแท้เด้อ
ปีศาจหาง โอ้ย
เบิ่งหาง มันต้องมีลมซอยนะมันเบิ่งข้างล่าง ลมล้างบ่มี
เมื่อมองแลนหรอบ่
ลากหางบ่ไหว หางยาวเกินกำหนดเนี่ย
บ่คันเหลียวอยู่ครับ
เบิ่งหางสิล่ะ
อืม ฉายาเจ้าปีศาจหางครับ
หางประมาณสามสี่ร้อย
มันมีหมองแลนแล้ว เมื่อมองแลนเหรอ ได้ยินเสียงสนุกนะครับ ลงแล้ว <laughs> อ่าคาดว่าวันนี้เจ้าปีศาจหางจะไม่ได้ขึ้นโบยบินนะครับ เพราะว่า ลมล่างไม่ค่อยมี ส่วนเพื่อนๆนั้น นู่น หนึ่งดวงครับ อันนี้อันนี้ หางยังไม่หมดนะครับ แต่ลมมันหมดแล้ว นู่นเพื่อนอีกตัวหนึ่งนะครับ